ในตอนที่ 16 นะครับ ผมจะมาสอนเทคนิคเรียกว่า dummy นะครับ dummy คือตัวหลอกนะ ตัวหลอกเนี่ยสำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะนะสำคัญในบริเวณที่เป็น end point ครับ หรือจุด end ครับ ending ครับ จุดนี้คือ ending ครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเราต้องการจะเห็นแต่ปลายใช่ไหมไม่ได้อยากเห็นแบบว่ามี fitting อะครับ เพราะว่าเวลาทำงานก็ตามเนี่ยนะครับ เวลาเราทำงานเนี่ยอะไรก็ตามนะครับ มันจะมี ending ตลอดเวลาเลย ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องการที่จะมีครับ เราเลือกไม่ได้ครับ ดังนั้นเองหลักการก็คือว่าเบื้องต้นเลยนะ เราก็เอาตัวหนึ่งมาเป็นตัวหลักนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมมีท่อที่มีขนาด 20 มิลใช่ไหม ผมก็จะทำวงกลมขึ้นมาครับ ขนาด 20 มิลนะครับ ก็รัศมีคือ 10 มิลนะครับ โอเค แล้วผมก็จะหลอกว่าตัวเนี้ยนะครับ ผม make component นะเดี๋ยวผมระเบิดออกก่อนก็ได้ ระเบิดออก explode ก่อน explode curve นะไม่งั้นมันจะ make group ไม่ได้ครับ หรือ make component ไม่ได้ครับ คลิกขวาครับ make component ผมจะตั้งชื่อมันว่าเป็นตัว n นะครับ ตัว n end point แล้วกัน end point แล้วก็ set component axis นะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางเนี่ยไล่มาปุ๊บนะครับ แล้วก็ดึงนะ โอเค แล้วก็กด create ครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็จะมี end point ที่มีขนาด 20 มิล ใช่ไหมครับ โอเคครับ จากนั้นมาครับ ผมก็จะ copy มาครับ นะครับ เอาละ ก็เรามีท่อ 3 ท่อใช่ไหม ผมก็จะปรับตรงนี้เป็น end point ขีด 20 เอาละ ตัวนี้ครับ ผมจะ make unique นะ คลิกขวา make unique อันนี้คือการทำ component ตัวใหม่นะครับ และแก้ตรงนี้เป็น ไปดูใน zero to hero นะ 25 แล้วตัวนี้ครับ ผมคลิกขวาครับ make unique ผมจะแก้ตัวนี้เป็น 32 โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมี component ครับที่มันมี 20 25 แล้วก็ 32 ครับ ก็คือทั้งหมดอ่ะมีขนาดเดียวกันคือ 20 ถูกไหมอันนี้หลักการคือการหลอกนะ โอเค จากนั้นครับ เทคนิคดูนะ ผมก็จะไปที่นะครับ collection editor และผมก็จะไปที่ endpoint ครับ หรือ ending ครับ ผมจะบวกเพิ่มนะ ดูดครับ ตอนแรกเลยดูดตัว 20 ก่อนครับ C length ก็คือ 0 size ก็คืออะไรครับ size ก็คือ 20 ถูกไหมนะครับ base size คืออะไร base size ตัวเนี้ยมันคือตัว 20 มิลใช่ไหม แล้วก็ 20 มิลครับ มันจะลงตัวพอดี 20 มิลนะครับ มันก็เสร็จแล้วครับ อันนี้ผมก็จะหลอกมันถูกไหม อันนี้ก็กลายเป็นแล้วครับ ผม add เลยครับปึ๊บ เรียบร้อย ต่อไปครับกดบวกครับ ผมก็ดูดตัว 25 C length คือ 0 ไซส์ของมันคือ 25 ใช่ไหมครับ แต่ base size ของมันเนี่ยก็คือตัว 20 อยู่ดีครับ เรา 20 ครับ นี่คือการหลอกครับแหมเทคนิคแค่นี้นะครับ เทคนิคสับขาหลอกนะปุ๊บ บวกครับ ดูดครับ ถูกไหม32 ก็จริงนะ แต่เราก็ C length คือ 0 ไซส์คืออะไร ไซส์คือ 32 ถูกไหมครับ base size คืออะไร 20 ครับ mm ครับ แล้วก็ add ครับ แล้วก็ save เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว ลองดู คลิกนะ ตัว 32 ครับ แล้วก็ play ครับ เอาละ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีท่อครับ โอเคครับ เมื่อเราไม่มีท่อแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราลองออกคำสั่งครับ แก้ไขมันนะครับ แก้ไขมันนะ เรากดตัวนี้ประแจครับ แล้วก็ลองแก้ไขครับ จะมีตัวคืออย่างนี้ครับ เวลาเรามองหาตัวที่เราจะจับอะจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะไม่มีให้จับอะเพราะว่าเราหาไม่เจอ เพราะมันเป็นขอบถูกไหมวิธีการที่เราควรจะทำแบบนี้ครับ ให้มันง่ายครับ คือการเรามาแก้ไขตัวนี้นิดนึงครับ ให้มันมีกากบาทไหมมันจะได้เห็นง่ายไหมครับกากบาทเข้าไปแบบนี้ครับ อ่ะดูนะกากบาทนะครับ โอเค ผมลองกลับไปเป็นตัวปิด branch นะครับ แล้วปิดเป็นตัว 20 ครับ แล้วก็กด play เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยมันจะมีกากบาทขึ้นมาให้เราเลือกครับ และตอนนี้แหละครับ มันจะง่ายในการคลิก เพราะว่าเราจะรู้เลยว่าอยากเปลี่ยนเป็นอะไรได้เลยครับ อ่ะกลับมาที่ branch ครับ แล้วก็กด ถูกไหมคลิกตรงนี้ครับ ให้โดน เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะขึ้น end point ซึ่งเราก็ปรับได้ให้เป็นอะไรก็ได้ เข้าใจไหมครับ โดยหลักการอ่ะ ต่อไปตัวนี้ ผมลองเปลี่ยนเป็นท่อ 25 play มันไม่มีให้จับครับ ผมมากลับมาจับตรงนี้ branch แล้วก็ลองกดตรงนี้ ผมมองหา end point ครับ มันคือตัวปลายใช่ไหม หายากมาก เพราะมันทับกันอยู่เห็นไหมครับ เนี่ย มันหาไม่เจอครับ เอาละดังนั้นเอง end point ที่ถูกต้องครับ มันจะควรจะมีอะไรบางอย่างให้มันจับได้ง่ายๆครับ ก็กากบาทครับ อาจจะกากบาทเล็กๆก็ได้ เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน L D 2เอาเป็นอะไรดีล่ะนี่ทำไมลากเส้นไม่ได้ โอเค ลาก เกิดอะไรขึ้น โอเค <laughs> ดูแปลกๆครับไม่เป็นไรอ่ะผมก็กด C circle อย่างนี้นะ อย่างนี้ก็ได้ครับ คือเนื่องจากมันเล็กเกินไปครับมันก็เลยเขียนยากนิดนึงเมื่อกี้จริงเขียนแล้วล่ะผมมองไม่เห็นครับแล้วก็ลบตรงนี้ออกไปครับ อย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็ลบตรงนี้ออกไป อย่างนี้ครับอย่างเงี้ย มันก็จะ อะไรครับ ขึ้นแบบนี้ถูกไหม แล้วตอนนี้ครับมันจะมีกากบาทให้เราลองดูนะเดี๋ยวผมลองเห็นไหมมาละ แล้วเวลาผมเปลี่ยนไประหว่างตัว บันครับ มากลับตรงนี้นะผมปรับมาเป็นที่ตัว20เห็นไหมครับเป็นแบบนี้แล้วก็ปรับมาเป็นตัวที่25มันก็เป็นแบบนี้ซึ่งผมเองก็สามารถจะกดนะครับ branch แล้วก็กดประแจ แล้วจิ้มตรงนี้ครับ เห็นไหมแล้วปรับเป็น reducer เก็ตไหมครับและนี่แหละครับคือหลักการที่เราสามารถที่จะทำแบบนี้นะครับปรับได้อ่ะตัวนี้เหมือนกันครับผมก็มากากบาท ก็อยู่ที่ว่าเราจะแบบไหนครับกากบาทตลอดแนวเลยก็ได้นะครับ นี่ตลอดแนวครับ ก็เวลาเรา กดตรงนี้ปุ๊บเปลี่ยนไปเป็นท่อ32ปิด branch ไปสาขาครับกิ่งก้านไปแล้วก็ปิด3เปิด32แล้วก็กด เราก็จะเห็นตัวนี้กากบาทขึ้นมาจากนั้นต้องการใส่ reducer ตรงไหนครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็มากดตรงประแจ คลิก เห็นไหมครับแล้วก็ใส่ หรือใส่ end cap ก็ได้แล้วแต่เราครับแล้วเนี่ยคือหลักการที่เราใช้ในการเขาเรียก dummy นะครับ dummy ซึ่ง dummy ก็มีอยู่หลายแบบนะครับแล้วแต่จะเลือกวิธีการเราคิดไอเดียเองนะสนุกๆครับอ่ะนะครับก็แค่นี้นะครับสำหรับการทำ fitting ทั้งหมดครับเอาละตอนต่อไปครับจะเป็นตอนสุดท้ายของการทำงานเรื่องท่อ นะครับซึ่งผมจะรีวิววิธีการเอาท่อทั้งหมดเนี่ย PPR นี่แหละมาทำนะซึ่งตอนสำคัญมากในการที่จะเรียนรู้ในการใช้งานนะครับก็ fitting ทั้งหมดที่ผมทำไว้ก็จะมาใช้งานให้ดูว่ามันทำงานยังไงนะครับ